มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบนาฬิกา ทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ดิฉันจิตภพันธ์สุวรรณกุลค่ะ ตอนนี้เนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยมีการรณรงค์เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่เราจะได้ช่วยกันป้องกันแล้วก็ลดเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แม้ว่าบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าภาคเหนือหรือภาคอื่นๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะ เพราะว่าบ้านเราเองเนี่ยก็จริงๆก็มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แต่ว่าด้วยบรรยากาศที่มีลมพัดแล้วก็บ้านเราเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอากาศเปิดตลอดนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นเรื่องราวของฝุ่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันย่อมมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเราแน่นอนนะคะ ดังนั้นก็อยากจะฝากถึงคนทำงานกลางแจ้งนะคะ ถึงวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะเล็กมากเล็กกว่าเส้นผมของเราอีกนะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ว่าภัยร้ายที่มากับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไม่เล็กเลยทีเดียวนะคะ โดยกรมการแพทย์ค่ะห่วงใยคนทำงานนะคะที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยถึงปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะที่จะส่งผลกระทบต่อ สุขภาพในระยะยาวนะคะ ถ้าในระยะสั้นเนี่ยถ้าเราสัมผัสฝุ่นมากๆเนี่ยก็จะพบเห็นอาการไอจาม อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะแล้วก็มีแสบจมูกระคายเคืองตาระคายเคืองผิวหนังนะคะ แต่ว่าในระยะยาวค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะอาจจะเสี่ยงต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดได้นะคะ รวมถึงโรคระบบทางเดินหายใจ โรคหอบหืด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยก็มีสิทธิ์จะเป็นได้นะคะ ทางอธิบดีกรมการแพทย์นะคะ ก็บอกว่าเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ในหลายๆระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจรวมถึงผิวหนังด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะคะ ก็ออกมาเตือนค่ะ ให้แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ให้หลีกเลี่ยง แล้วก็ป้องกันตัวเองจากผลเสียของการสัมผัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้ามลพิษตัวนี้นะคะ ก็มีผลต่ออากาศและร่างกายของคนเราค่ะ ควรจะมีการป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ที่สามารถป้องกันฝุ่นขนาดเล็กได้หรือหน้ากาก เอ็น เก้าห้า นั่นเองค่ะ สวมหน้ากากประเภทอื่นก็ได้นะคะ ก็สามารถป้องกันได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะประสิทธิภาพไม่เท่ากับเจ้าตัว เอ็น เก้าห้า นั่นเองนะคะ ก็อยากจะฝากนิดนึงค่ะ แล้วก็สำหรับอาชีพที่อยู่กลางแจ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจร คนขับมอเตอร์ไซค์ รับจ้างรถตุ๊กๆ หรือแม้แต่ไรเดอร์นะคะ ก็ควรจะมีการป้องกันตนเองค่ะ ด้วยการที่ ป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ถ้าหากว่าท่านเนี่ยจะต้องสัมผัสหรือว่าอยู่กลางแจ้งนานๆนะคะ หรือว่าท่านต้องสัมผัสกับสารเคมีต่างๆนะคะ ก็ควรจะมีการป้องกันตนเองด้วยการที่ป้องกันการสวมใส่เสื้อผ้านะคะ หรือแม้แต่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะๆนะคะก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าเกิดการหายใจอึดอัดนะคะ ก็ขอให้มีการพักเข้าสู่ในตัวอาคารก่อนนะคะ เพื่อให้หายใจให้ได้สะดวกก่อน แล้วก็ค่อยกลับไปทำงานต่อนะคะ ซึ่งผลของมลพิษนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการแบบเฉียบพลันได้นะคะ อย่างเช่น เรื่องของการแสบตาคันตา มีอาการทางผิวหนังนะคะ อย่างเช่นมีผื่นขึ้นนะคะ แพ้เหงื่ออาการของโรคทางเดินหายใจส่วนบนค่ะ อย่างเช่นมีน้ำมูก คันคอแสบคอมีเสมหะ หรือมีอาการไอเรื้อรังนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่ามีเรื่องของอาการไอเรื้อรังเนี่ยก็จะเป็นส่วนของโรคทางระบบทางเดินหายใจค่ะ หลอดลมอักเสบถุงลมป่องพอง ร้ายแรงไปกว่านั้นนะคะ อาจจะทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เจ้าตัว PM สองจุดห้า นี่นะคะ ยังทำให้หลอดเลือดตีบได้ด้วยค่ะ ซึ่งในระยะยาวนะคะ เป็นสาเหตุของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองในคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจด้วยนะคะ รวมถึงโรคหลอดเลือดที่เป็นอยู่แล้วค่ะ การหายใจเอามลพิษเข้าไปมากขึ้นนะคะ จะทำให้อาการเหล่านี้แย่ลงนั่นเองค่ะ ส่วนการป้องกันนะคะ ก็คือเราต้องทำร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ป้องกันปอดของเรานะคะ ให้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปค่ะ พยายามอยู่ในที่ซึ่ง PM สองจุดห้า น้อยนะคะ หรือใช้เครื่องฟอกอากาศพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งนานๆค่ะ ให้ทำงานสักพักสักระยะแล้วก็หลบเข้าตัวอาคารนะคะ ใส่หน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีอากาศร้อนแบบนี้เราก็เห็นใจนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบสองชั้นแทน แต่เมื่อรู้สึกอึดอัดก็หลบเข้าตัวอาคารถอดแมสเพื่อหายใจให้โล่งแล้วก็ ทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ หากมีอาการระคายเคือง แสบคอมีเสมหะก็แสดงว่าหน้ากากนั้นไม่ได้ผลนะคะ ก็ให้เปลี่ยนหน้ากากค่ะ สามารถติดต่อเอ่อเรื่องของพูดคุยหรือว่าจะตรวจสอบสภาพอากาศได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของ แอร์ โฟร์ Thai นะคะ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ Thai มาติดตามนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแอปพลิเคชันด้วยนะคะ ซึ่งจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็จะยังไม่มีศูนย์ที่ตรวจวัดอากาศโดยตรงนะคะ ดูจากอากาศข้างเคียง อย่างเช่นที่นราธิวาสที่ยะลานะคะ หรือที่หาดใหญ่ก็จะเป็นอากาศที่ใกล้เคียงกับปัตตานีนะคะ ก็ยังไง โหลดแอปมาดูก็ได้นะคะว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างท่านควรจะอยู่ข้างนอกนานแค่ไหนอย่างไรก็ลองสังเกตอาการตัวเองดูนะคะอย่างไรแล้วช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะและที่สำคัญเราสามารถช่วยลดเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า นี้ได้นะคะด้วยการลดการเผา แล้วก็ไม่ทำลายขยะด้วยการเผานะคะก็จะสามารถช่วยลดเรื่องราวของฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะรายการปัตตานีบ้านเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมค่ะทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้นะคะคุณวากิบลีบากานำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนายนิพัฒน์ เพชรละมุนค่ะดิฉันจิตาพันธ์สุวรรณกุลขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ